สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเกษตรกร ที่เคารพรักเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่ทำเกษตรกรรม วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาตามติดชีวิตเกษตรกร เพื่อที่จะมาดูว่า เขาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน กับกระเทียมแล้วเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับมากับ ผู้จัดการภาคอีสาน
ครับ
ท่านอาจารย์ภูชนะหมอยาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณท่านมิสเตอร์เกษตรนะครับท่านอาจารย์สมภาคครับ วันนี้ผมก็เลย ชวนอาจารย์นะครับมาดูพืช การเกษตรอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือกระเทียมเราอยู่ที่ศรีสะเกษ
ครับ ครับ
นะครับเป็นพื้นที่ที่ปลูกกระเทียมมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้
นะครับแต่ก่อนที่เราจะคุยเรื่องอะไรต่อไปนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอแนะนำให้รู้จักกับพ่อสุทัศน์เครือชัย
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อครับ
อาจารย์สัมภาษณ์พ่อได้โดยตรงเลยนะครับ
โอ้โห คุณพ่อสุทัศน์ครับ
ครับผม
คุณพ่อสุทัศน์เนี่ยปลูก พืชพันธุ์ชนิดไหนบ้างครับที่ปลูกเรือขนาดนี้
ผมปลูกแต่กระเทียมนะครับ
กระเทียมครับ
ครับผม
กระเทียมอย่างเดียวเลย
ครับ
เราปลูกกระเทียมเนี่ยกระเทียมที่ปลูกนี่เป็นกระเทียมพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์พื้นบ้านเราเลยครับ
พันธุ์พื้นบ้านศรีสะเกษถือว่าเป็นกระเทียมที่หอม
ครับ
แล้วก็มี รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยพื้นที่ปลูกกี่ไร่ครับ
1 ไร่ครับ
1 ไร่
ครับ
ใช้1 ไร่เองนะครับ
ครับ
1 ไร่นี่ทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียว
แล้วก็ปลูกกระเทียมมาเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยกี่ปีแล้ว
ผมปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
ครับ
เริ่มปลูกมาตั้งเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้3
ครับ
ปี
ครับ
วันนี้มาเนี่ยพอดี พ่อสุทัศน์ได้เก็บแล้วเก็บผลิตภัณฑ์แล้ว
ครับ ครับ
ก็มาไม่ทันเห็นแปลงแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะมาสอบถามว่า
ครับ
วิธีการที่ว่าใช้คู่หูมันเข้าไปในชีวิตของพ่อได้อย่างไรแต่ผมจะถามเรื่องแรกก่อนว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองศรีสะเกษเขามีวิธีการปลูกอย่างไร
วิธีปลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ไปไถพรวนดินก่อน
ครับ
ก็มาปั่นพรวนดินให้มัน เป็นผงก่อน
ครับ
ว่าถ้ายามสิปลูกปุ๊บก็มาตีแปลงตีแปลงก็ฉีดนี่ล่ะปุ๋ยเฮานี่ล่ะครับ
คู่หูนี่นะ
คู่หูนี่ครับ
ใช้คู่หู
ครับแปลงเนี่ยกว้างยาวขนาดไหน
ขนาดว่าหนึ่งครับ
วาหนึ่ง
ครับ
คูณยาวไปตามจำนวนไร่อย่างนี้เหรอครับ
ครับผม
แล้ววาหนึ่งเนี่ยเวลาเรา พอเตรียมแปลงเสร็จก็ฉีดคู่หูไป
ฉีดคู่หู
อ๋อครับผมพอฉีดคู่หูเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับกับ
รดน้ำ
รดน้ำ
รดน้ำแล้วก็ปลูกเลยครับ
เอากลีบกระเทียมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำยังไงครับ
แกะออกครับ
แกะกลีบกระเทียมออก
ครับผม
แกะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ครับ
ปลูกห่างกันยังไงครับ
ปลูกห่างกัน13เซนครับ
แต่ละเม็ดเนี่ย13 เซนโอ้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับในการฉีดครั้งแรกนะ
ครับผม ฉีดครั้งแรกก็ใส่2ช้อนครับ
สอง
2ช้อนต่อ
สองช้อน
ช้อนอ๋อ
10 2ช้อนต่อ16ลิตรครับ
2 ช้อนต่อน้ำ16 ลิตร
ครับผม
และผสมไคโตซานไหม
ผสมครับ
ผสมไคโตซานด้วยไคโตซานเท่าไหร่ครับ
ครับ ครึ่งฝาครับ
ครึ่งฝานี่ตอนก่อนที่จะจิ้ม
ก้อน จิ้ม
กลีบ
ครับ
กระเทียมลงไป
ครับ
มันกี่เดือนกี่วันกันครับถึง จะขึ้นจะงอก
6วันครับงอกขึ้นมาเลย
แล้วเราพ่นอะไรอีก
บ่ได้พ่นครับ
หยุดไปกี่วันถึงพ่นครั้งหนึ่ง
15 มื้อครับ
15 วัน
ครับ
ยาวขนาดนี้ครับ15 มื้อ
ยาวขนาดนี้
พอมัน
ครับ
แล้วเราก็พ่นอีกทีหนึ่ง
พ่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
พ่นบาดนี่ก็พ่นใส่ซ้อนหนึ่งครับ
ใช้ช้อนหนึ่ง
ครับ
นี่ผมถามไปล่วงหน้าเรื่องปลูกแล้ว
ครับ
ผมมาถามว่า กระเทียมเนี่ยเราก็พ่นไปอย่างนี้กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่ง
และกี่วันเก็บได้
90 วันครับ
90 วันรู้จัก WorldPlant WorldPlant chitosan คู่หูเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ปีที่แล้วครับพ่อหันมาบอกว่าใส่เพื่อแผ่นในเบื้อง ปุ๋ยบ่ต้องใส่เพิ่นว่า มันสิงามเพิ่นว่า ผมก็บ่มักปุ๋ยอยู่แล้วผมอยากกินที่มันปลอดสารแน่นะครับ ผมอยากกินที่มันปลอดสารผมก็บ่อยากให้พี่น้องกินที่มันมีสารพิษ เพิ่นว่าปุ๋ยนี่มันสิมีสารพิษแต่ว่าก็สร้างเพิ่นแต่ว่าผมก็บ่มักปุ๋ยผมบ่มาฉีดตัวนี้จังบ่มีสารนะครับทุนก็น้อยครับ ลดต้นทุนนำ
ลดต้นทุนด้วยอาจารย์ภูช่วยบอกสักนิดนะครับว่าตอนนั้นมันแนะนำเพราะอะไรครับ
อ๋อครับคือในพื้นที่กระเทียมเนี่ยครับก็เมื่อประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วนะ
ครับ
ก็ไปดูพื้นที่กระเทียมอยู่ที่ จังหวัดอุบลซึ่งมันมีปัญหาเรื่องของเชื้อราครับ
ครับ
เวลาปลูกปั๊บบางเม็ดมันก็จะไม่ขึ้นเพราะโดนแมงโดนเชื้อรากินนะครับก็เลยเอาตัวไคโตซานกับตัวคู่หูของเราเนี่ยนะครับมาให้ทดลองใช้ทีนี้พอมาเจอคุณพ่อหานนะครับคุณพ่อหานก็มาแนะนำก็ได้แนะนำพ่อหานมาพ่อหานก็ได้มา
พ่อหาร ครับ
สื่อสารต่อให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับ พ่อสุทัศน์ครับ
ครับ
โดยกระเทียมเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะกระเทียมของเราน่ะมันเป็นโรคตามที่อาจารย์ภูเขาว่าไหมครับ
ใช่ครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นมันมีโรคอะไรบ้างครับที่เข้ามายุ่งกับกระเทียมของเรา
โรครา
โรครา
หนอน
หนอนนี่มันกินอะไรเราครับ
ไม่กินใบกระเทียมครับ
กินใบกระเทียมตอนมันยังเป็นใบมีใบอยู่
ครับผม ตอน ครับผม
มากินใบกระเทียมมีลากินที่หัว
ครับผม
หนอนกินที่ใบ
ครับ
และมีอะไรครับ
มันก็มีเท่านั้นนะครับ
มีสองอัน
ครับ
ที่จะมายุ่งกับของเรา
ครับหายาตลาดมาฉีดครับ
ใช้ เอายาตลาดมาฉีด
ครับผม
เป็นเคมีจากตลาด
เคมีจากตลาดครับ
เอามาฉีด
ครับ
แล้วใช้งบประมาณเยอะไหม1 ไร่เนี่ย
ก็ประมาณ500ครับ
500 บาทต่อครั้ง
ครับ
โอ้โหฉีดไปเยอะๆอย่างนั้นเลย500 บาท
ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับอันนั้นยาฆ่าหนอนนะ500เหรอยาฆ่าราอีกไหม
ครับผม ยาคาร่าก็300ครับ
300 5 6 7 8ต่อหนึ่งไร่นี่นะ
ครับผม ครับผม
ต่อหนึ่งครั้งหรือยังไง
ต่อหนึ่งครั้ง
เราฉีดกี่ครั้งอ่ะ
ตอนเมื่อก่อนฉีด2 ครั้ง
2 ครั้งกว่าจะเก็บได้
ครับผม
ถูกไหมครับปกติกระเทียมเนี่ยตอนนี้เราบอก90 วันเก็บไอ้ก่อนนั้นน่ะก่อนจะใช้คู่หูกี่วันเก็บ
ครับผม ก็85 วัน
85 วันเหรอหมายความว่าพ่อก็นอกจากใช้เคมีในการปลูกแล้ว
ครับผม
เพื่อที่จะเก็บเนี่ยก็ต้องเก็บ85
ครับ
วันเพราะเราเร่ง
เร่ง
โดยไปที่ร้านขายยา
ครับผม
และบอกว่าขอซื้อปุ๋ยลงหัว
ซื้อ ลูกค้าผม
ก็เลยเก็บได้ไว
ไกลไว้
เหตุผลนี้ก็คือไปซื้อปุ๋ยลงหัวอีกเท่าไหร่
ครับซื้อปุ๋ยลงหัวนี่ก็ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ800 กว่าบาทครับ
กระสอบ800 กว่าบาทใช้ไปกี่กระสอบ
กระสอบหนึ่งครับ
กระสอบหนึ่งเมื่อกี้พ่นทั้งยาหนอนทั้งยาลา
ครับผม
ครั้งละ5 6 7 8ทั้งครั้งละ800 2 ครั้ง
ครับ
นี่ซื้ออีก 800รวมแล้วก็ใช้ไปทั้งหมด
ครับ ครับ
8 3 24 2,400 บาท
ครับ
ในตอนหนึ่งครอบถูกไหมครับ
ครับผม ครับครับ
แต่หลังจากนั้นปีนั้นที่ผ่านมาพอมารู้จักคู่หู
ครับ พ่อจากคู่หู
รู้จักคู่หู
ครับ ผมบ่ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลย
ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่
ปุ๋ยก็มาต้องใส่
ไอ้800ไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่ต้องใส่
ปุ๋ยลงหัวไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
เคมี
เคมีก็ไม่ใส่
หนอน
หนอนก็บ่มี
ลา
ราก็บ่มีครับ
ก็ไม่มี
คุณพ่อคิดว่าหัวผลผลิตที่มันได้
ครับ
มันแตกต่างจากที่เราเคยใช้ครั้งก่อนยังไง
แตกต่างกันอยู่ครับเพราะมันหนักกว่ากันครับ
ครับ
อ้าว
น้ำหนักดีกว่าหนึ่ง
น้ำหนักดีกว่ากันครับ
น้ำ
ละ
ครับ
หนักละหนึ่งครับ
หนึ่งแล้วครับ
มันแน่นครับ
มันแน่น
แล้วก็
หัวกระเทียมเขาแน่นเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยลงหัวปล่อยธรรมชาติ
หัวแน่นเนาะ ครับครับ หนึ่ง
หัวเนี่ยก็จะแน่นขึ้น
ครับ
แน่นขึ้นกว่าการใช้ปุ๋ยลงหัวไหมครับ
ครับแน่นกว่า
แน่นขึ้น ดังนั้นเมื่อมันแน่นขึ้นกว่าการใช้ปุ๋ยลงหัวและสีสันมาละครับอุ้ยโทษครับ
สีสันก็ดีคือกันครับ
สีสันดีขึ้น
ดีขึ้น
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้ใช้
เมื่อก่อนนี่จับ บ่ได้ใส่จับขึ้น สู้ว่าจับขึ้นจังซี่ สมมติว่าตัวนี้น้ำหนัก5 ขีด ตัวนั้นสิได้อยู่4 ขีด ใส่ปุ๋ย4 ขีด ตัวนี้สิได้5 ขีดครับ
พวงเดียวกัน
พวงเดียวกัน
จำนวน
จำนวนเท่ากัน
เท่ากัน
ครับ
ก็หมายความว่าน้ำหนักดี
ครับ
ครับ
ให้ความรู้สึกว่ามันแน่น
แน่น
และที่สำคัญก็คือว่าไม่มีหนอนไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีเชื้อราติดตาม
บริสีด้วยครับ
ครับสมัยก่อนตอนที่เราเก็บตอนที่ยังไม่ได้เจอคู่หูเวลาเก็บมาถอนมานะเราเห็นว่าลาเนี่ย
ล่ามันจะขึ้นเลยครับ
แม้แต่แห้งแล้วก็มีลาอยู่
ครับครับครับ
เห็น
มีฮอตหนอนครับ
มีหนอนด้วย
ครับ
หนอนก็จะคายตัวออกมา
ครับ
ค่อยๆกระดึบกระดึบมาอย่างนี้เหรอครับโอ้โห
ครับ
ไร่หนึ่งที่ไปใช้เคมี ไร่หนึ่งน้ำหนักการ ถอนมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
มันกี่พันกิโลกี่ร้อยกิโลกันครับ
ก็ได้ประมาณตันกว่าครับ
หลังจากนั้นมา
ครับ
พอมารู้จักคู่หูมหัศจรรย์
ครับ
นะครับ WorldPlant WorldPlant chitosan ถอนมาแล้ว
ถอนมาแล้ว
จำนวนน้ำหนักครับ
จำนวนน้ำหนักตัวนี้สิได้2 ตันครับ
2 ตัน
ครับ
ตันกว่าๆเป็น2 ตัน
ครับ
ปีที่ยังไม่ใช้ได้เงินเท่าไหร่ ตันกว่าๆนะ
ตันกว่าๆอยู่ครับก็ได้เงิน ก็ขายเนี่ยพี่น้องกินน้ำเนี่ยก็ได้อยู่แล้วครับ4-5 หมื่น
4-5 หมื่น
40,000
ครับ
ปัจจุบันหลังจากใช้คู่หูสักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ7-8 หมื่นนี่ครับ
7-8 หมื่นเพิ่มเข้าไป
เพิ่มมา
ครับ
อีก 30,000นะครับแล้วก็
ครับ
ครับ
30,000นี่เราก็ ต้นทุนของเราใช้ไปทั้งหมดรวมค่าแรงอะไรแล้วเนี่ยเราใช้เท่าไหร่
ก็ใช่แต่
คู่หู
คู่หูนี่ครับ
ครับ
เสียเงินไปเท่าไหร่คู่หูนี้
1,200ครับ
1,200 เสีย 1,200
ครับ
ได้2 ปีพุ่นเลยครับ
1,200ได้2 ปี
ครับ
ตกปีละ600
แล้ว พี่ละ600แล้วใช้มา
อืม
แล้วได้ตั้ง5 6 7 8ได้
ครับ
80,000คราวก่อนนู้น 50,000ลงทุนไปทั้ง เรายังไม่ได้คำนวณหัวพันนะ
ครับ
เราคำนวณแค่เสียไปนะมันก็ 2,400 แล้วถูกไหม
ครับผม
2,400 มีงานเงินค่าลง
บ่พอเลยครับนั่นปุ๋ยห้องพื้นอีก
ไม่พออีก ยังมีปุ๋ยรองพื้นอีก
ครับผม
ก็เป็นเสร็จประมาณเกือบ 5,000
ปุ๋ยห้องพื้น
เกือบ 5,000
ครับประมาณ
ครับ
พูดกันง่ายๆว่า
5,000 ประมาณ
ตีว่าไป5,000ซะ
5,000
5,000 ซะนะที่สำคัญตกปีที่แล้วปีก่อนหน้าที่จะเจอคู่หู
ปุ๋ยครับ ครับ
ใช้เงินไปทั้งหมด 5,000 เกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ครับ
การกำจัดหนอนกำจัดแมลงต่างๆแต่หลังจากมาเจอคู่หู2 ปีใช้ไปทั้งหมด
1,200ครับ
1,200
<laughs> ยังมันเบิดอยู่ครับ
ปีละ600อย่างที่ย้ำไว้
ยังมันเบิดอยู่เลยครับ
ครับ
แล้วก็ขายได้ตั้ง 80,000 90,000 นะครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งเห็นว่าเป็นแหล่งที่สำหรับมอบขายหัวพันธุ์ด้วย
ครับ
ขายหัวพันธุ์ด้วยเพราะเป็นพันธุ์ที่ตรงตามสายพันธุ์
ครับ
ครับ
ลักษณะของพันธุ์ศรีสะเกษดั้งเดิม
ครับ
กลิ่นหอมแล้วก็พูดง่ายๆว่าถ้าเอาน้ำมันใส่ลงไปหน่อยนึง แล้วก็ทุบกระเทียมของศรีสะเกษลงไปผัดเนี่ย
อืม
เรียกว่าหอมตั้งแต่หัวบ้านยันท้ายบ้าน
เห็นว่าพ่อ นอกจากกระเทียมแล้วคุณพ่อก็ทำในเรื่องของหัวหอม
อ้าว
หอมตัวนี้ก็ใช้ของคู่หูเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อเป็นไงบ้างเอาพูดเรื่องหอมนิดนึง
ครับผม
แต่ที่ผมจับเนี่ยนอกจากว่ามันได้น้ำหนักแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วมันก็มีความเสมอกันนะ
หัวมันแน่นครับ
ครับหอมมันแน่นมีความเสมอกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ มันบ่คือสิใส่บ่คือใส่ปุ๋ยตลาดครับใส่ปุ๋ยตลาดนี่หัวมันสิบ่แน่นนะ
ครับ
อันนี้จับได้น้ำหนัก
ก่อนไปปลูกหัวมันบ่แน่นจังซี่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับนี่ไผมาเห็นก็อยากได้เด้อครับ
เห็นอยากได้
ครับมันแน่น
พ่อใช้วิธีดูแลรักษายังไงเผื่อพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ตามบ้านพักเรือนอาศัย
ครับ
อยากจะปลูกสักวาครึ่งวาถูกไหมพ่อ
ครับ
ครับ
พ่อจะแนะนำเขายังไงวิธีการปลูกหอม
ปลูกคือเฮ็ดคือกันก็ปลูกกระเทียมเนี่ยครับ
ปลูกกระเทียม
ครับเพราะว่าได้ตัวนี้หอมนี่ขึ้นมาได้12มื้อนี่ได้สีดเลยครับ
12มื้อ 12 มื้อก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ 12มื้อค่ะนี่ครับ
พอเราชุ่มไปแล้ว12 มื้อ
12วัน
12 วันก็ฉีดคู่หู
คล้ายๆกัน ครับผม
พ่นคู่หูอัตราส่วนเท่าไหร่พ่อครับที่พ่อใช้
พ่นคุก ก็ที่แรกผมใส่ซ้อนหนึ่งเนาะ
ครับ
ซ้อนหนึ่งก็ต่อ16 ลิตร
น้ำ16 ลิตร
ครับผมก็ฉีดคู่กันกับกระเทียมครับ
คู่ไปกับกระเทียมเลยก็ใช้สูตรเดียวกับกระเทียม
ครับ สูตรกระเทียมคู่เดียวกันเลยครับ
ครับ
ช้อนหนึ่งกับน้ำ16
ใส่สูตร
ลิตร
ครับ
ครับผม
และไคโตซานครึ่งฝา
ครึ่งฝา
นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยครับเขากี่วัน เก็บ
65 มื้อครับ
65 วัน ระหว่างนั้นพ่อพ่นแต่ละครั้งนะ ความถี่ยังไง3 วัน5
ก็
วัน 7 วัน
7 วัน
7 วันครั้ง
ครับผม
ตั้งแต่มันขึ้นมา15 มื้อ
ครับผม
ก็7 วันครั้ง 7 วันครั้งไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
จน65 วันก็เก็บได้
ครับ
ครับนี่ฉีดได้45 มื้อก็เลยเศร้าครับบ่ได้ฉีดอีกครับ
ไม่ได้ฉีดอีกแล้ว
ครับ
ครับผม
มันงาม
ฉีดพอตอนมัน45 วันก็ไม่ต้องฉีดอีกแล้ว
กระเทียมคือกันครับกระเทียมกัน
มันงาม
คือฉีดได้70 มื้อนี่ก็หยุดฉีดครับ
กระเทียมฉีดได้70 มื้อ70 วันก็หยุดฉีด
หยุดฉีด
ของหอมเนี่ยมีโรคแบบไหนบ้างครับ
หอมนี่มีโรคหลายอย่างนะครับหลายกว่ากระเทียม
ครับใช่
โรคหนอน โรครา
ครับ
บานก็ไปโรคกุ้งแห้งก็มีนะครับนี่
โรคกุ้งแห้ง
มัน
ก็นี่
ก็มีอีก
คล้ายๆกันกับพริกครับ
ครับผม
เอากุ้งแห้งมันเข้าไปที่ไหนครับที่ใบหรือว่า
ที่ใบครับ
ที่ใบนะฮะ
ใบแห้งครับใบแห้งใบมันสีแห้ง
ใบแห้ง ก็แปลว่าหอมมีโรคมากกว่ากระเทียม
ครับผม
และพ่อปลูกแค่ วาสองวาเนี่ย โรคเหล่านั้นเจอไหมครับที่หลังจากใช้คู่หู
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลย
ครับ
ก่อนหน้านั้นเคยเจอไหมครับก่อนที่ยังไม่เจอคู่หู
เจออยู่ครับ
เจออยู่นะครับ
ครับปีนี้ผมฉีดที่แรกขึ้นมา ผมไปฉีดซ้อนหนึ่ง พอเก็ดวันเมื่ออีกผมก็ฉีดอยู่ซ้อนหนึ่งคือเก่า พอเทื่อที่สองมาเทื่อที่สามนี่ผมฉีดอยู่สองซ้อน ผมเพิ่มขึ้นปริมาณขึ้นมาอีก
อืมครับ
แต่ว่าต้นน้ำก็ใส่ซ้ำเก่าเพิ่มก็มาเพิ่มเป็น3 บาท เพิ่มเป็น3ซ้อน
แล้วก็ครั้งสุดท้ายกี่ช้อนตอนก่อนที่เราจะเก็บเขาตอน70 มื้อ
4 ซ้อนเสื้อซื้อไถ่เสื้อเศร้าเลยบาท
สี่ช้อน
ตอน 70มื้อ 70 วัน
สี่ช้อนอัดเลย ครับ
ครับ
อัดเข้าไป4 ช้อนเลยน้ำ
ครับ
ครับ
16 ลิตร
ครับผม
และแต่ไคโตซานคงที่คือ1 ฝา
แต่ว่ากับโบได้เปลืองเลยครับผมฉีดไล่หนึ่งนี่ผมฉีด2 ถังก่อน
2 ถังเอง
ครับผม
เดินแบบไวเลย
เริ่มแบบ
ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสูตรการปลูก
ก็
ครับ
กระเทียมของพ่อสุทัศน์โดยตรงเลย
ครับผม
ครับผม
นะครับ
ครับผม
นี่ใครจะนำไปใช้บ้างก็ไม่เถียงไม่ว่ากันนะ
บกสงวนนี่กสิครับ
บริสุทธิ์ลงลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับและสูตรหอมก็เหมือนกับสูตร
ครับผม
เหมือนกันแต่อันนี้เขา65
คือกัน
มื้อเขาเก็บได้
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
65 วันเก็บได้ วันแรกนะครับผมถามย้อนกลับไปนิดเดียว วันแรกที่เขามาแนะนำคู่หู คุณพ่อเชื่อไหม ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
บ่เสือ
เหรอครับ
ครับ
ไม่เชื่อวันนั้นคุณพ่อแสดงทีท่ายังไงครับ
โอ้ยยังสิใส่หน่อยแต่ผมว่าซ้อนเดียวนี่แหม ท่อเล็บนี่ผมว่า ยังบ่เสืออยู่
เหรอ
ผู้คุยผมว่า
มาโวใส่กัน
ว่า
จะเชื่อได้ยังไงข้าวขี้เล็บ ข้าวขี้เล็บแล้วพ่นได้เป็นไร่ พูดกับเขาอย่างนั้นเขาหน้าเขาเป็นยังไงคนที่เขามาแนะนำหน้าเขาเป็นยังไง
เขาก็ สนิทกันนะครับก็ว่าโอ้ยลองมึงซะลองมึงสักก่อนเพิ่นว่าก็ปีนั้นผมก็ลองใส่เบิ่งเลยครับเอามาลองเบิ่งผมว่า
มันกี่วันที่พ่อหลังจากฉีดไปแล้วพ่อกี่วันพ่อถึงรู้สึกได้
ก็ เป็นมือที่สองครับเพราะว่าเนี่ยมันพื้นที่เฮานี่ มันสิขึ้นไข่เลยครับ ไข่เขียวๆเนี่ยก็มันดี
ถ้าดี ถ้ามันดีดินจะเป็นขี้ไคลเขียวๆเป็นตะไคร่สีเขียวขึ้นมา
เป็นตะไคร่
ครับผม
ครับนั่นคือว่ามันดี
มันดีแล้วครับอ้าวผมว่าอ้าวคือเขาถ่ายอยู่ผมว่า
อ๋อ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมครับผู้ปลูกหอมครับ วันนี้ ได้รับความรู้อย่างมากมายจากพ่อสุทัศน์ผู้ปลูกกระเทียมและหอมที่ศรีสะเกษ ท่านได้ใช้คู่หูแล้วท่านก็เปลี่ยนแปลงวิธีการคิดวิธีการใช้ ลดต้นทุนด้วยการที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงท่านบอกใช้คู่หูก็พอแล้ว ครบถ้วนทุกอย่าง และวิธีการใช้ท่านได้บอกไปเบื้องต้นแล้วว่า ใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามอัตราส่วนของการเจริญเติบโตเพื่อเป็นการสะสมให้ต้นนั้นแข็งแรงขึ้นหัวใหญ่ขึ้นมีน้ำหนักขึ้นผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและ ผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยา
ครับ
ก็จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรภาคอีสาน ไปตรวจสอบไปดูแลและสำคัญไปบอกกล่าวข่าวดีนี้เพื่อเป็นการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตเงินล้าน ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เหมือนกับที่พ่อสุทัศน์ได้ทำไว้วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและก็ ผู้จัดการภาคอีสานและท่านพี่พ่อสุทัศน์
ครับผม
เกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมหอมขออนุญาตลาไปก่อนแล้ววันหน้าจะหาเรื่องการเกษตรดีๆมาบอกท่านต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
WorldPlant ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี
เอ้
้
ย